ตอนนี้ผมก็ปีนมาถึงบนเรียกใต้ห้างอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากเจอด้วยนะครับ ผมว่าไม่มีใครเคยเจอนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ พวกที่ไปนี่ถ้าเจอนี่ปืนลั่นแน่นอนนะครับ ลั่นทีนี่ไม่รู้ว่าตัวที่มาเลี้ยงนี่ยังอยู่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผม Worawich1 นะครับในวันนี้นะครับผมก็เป็นลิงนะครับนอนอยู่บนต้นไม้อย่างสบายใจเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาถึงที่ห้างเก่านะครับข้างล่างนี้นะครับที่ สมัยผมยังเป็น ทหารเกณฑ์อยู่นะครับเกือบ1ปีแล้วนะครับที่เริ่มมาสร้างนะครับผมกับโจงนะครับสร้างไม่เสร็จหลังจากนั้นผมกับเต๋าก็มาสร้างให้เสร็จนะครับ ก็อยู่มาเกือบปีนะครับอีก1เดือนก็1ปีแล้วนะครับ โอ้ยในวันนี้นะครับคืนนี้ผมก็จะมานอนอยู่ใน ห้างเดิมแห่งนี้เลยนะครับ กล้องตัวเล็กอาจจะเสียงเบาหน่อยนึงนะครับไม่ได้ใช้ไมค์แยกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลงไปข้างล่างห้างแล้วนะครับไปเอาพวกสัมภาระอะไรขึ้นมาก่อนนะครับปีนต้นไม้ขึ้นมาสัมภาระยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็เอาของมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับพวก กล่องพวกอะไรแล้วก็พวก หมูปิ้งลูกชิ้นข้าวนะครับแล้วก็พวกน้ำดื่มแล้วก็พวก ถุงนอนแล้วก็ผ้าใบนะครับแล้วก็เชือกครับเผื่อฝนตกนะครับแล้วก็เอาทุเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าทุเรียนกินก่อนเลยดีกว่านะครับว่าทุเรียนมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่เลยลูกเล็กนิดเดียว โอ้โห ลูกนี้สุกงอมมากนะครับลูกนี้ แต่ว่ายังหอมอยู่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ก็พอกินได้นะครับแต่ลูกนี้ไม่หวานมากนะครับลูกนี้ เนื้อมันจะเป็นสีขาวนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า มีทุเรียนเนื้อขาวด้วยนะครับ ตอนผมขายผมก็ บอกแล้วนะครับว่าเป็นเนื้อสีขาวบางๆเม็ดจะใหญ่ๆนะครับ บางคนได้รับก็บอกโอ้ยเนื้อสีขาวเสียแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับมันจะสุกงอมอาจจะเสียบ้างนะครับหรืออาจจะไม่เสียนะครับ แต่คือมันเนื้อสีขาวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับอาจจะแค่แบบ เคยเห็นแต่พวกหมอนทองหรือว่าพันธุ์อื่นที่เนื้อสีเหลืองนะครับก็อาจจะคิดว่าเอ้ย สีขาวคือไม่แก่อะไรอย่างนี้นะครับจริงๆคือมันมีพันธุ์ของมันนะครับไอ้ที่อันนี้คือพันธุ์พื้นเมืองนะครับ หรือว่าบางที่เขาเรียกทุเรียนบ้านอะไรอย่างนี้นะครับที่ ราคาจะถูกๆนะครับ ของผมเนี่ยบางลูกก็หวานบางลูกก็ไม่หวานนะครับ บางลูกก็อร่อยมากบางลูกก็อร่อยน้อยนะครับ อันนี้เพิ่งเก็บมาเมื่อเช้านะครับ คือมันสุกงอมแล้วนะครับ ถ้าอีกสัก 2-3 วันเนี่ยอาจจะเละกว่านี้นะครับนี่ก็เริ่มงอมแล้ว ไม่ใช่เริ่มงอม เริ่มเละนะครับ เราถือว่ายังกินได้อยู่นะครับ ไฟตอนนี้ก็เริ่มติดดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่ฟืนเท่านี้ไม่เพียงพอ1คืนนะครับเดี๋ยวสักพักต้องไปหาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ส่องรอบๆให้ทุกคนดูกันละกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไร พระอาทิตย์ตกหลังเขานู่นนะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้แสงส่องไม่ถึงแล้วนะครับเพราะพระอาทิตย์ลงต่ำไปแล้ว แต่ว่าฝั่งด้านนี้นะครับยังพอมองเห็นอยู่นะครับ นี่เลย ก็นกเขาร้องด้วยนะครับฝั่งนู้น2ตัวนะครับ นกเขานกชนิดต่างๆนะครับร้องกันหลายชนิดนะครับ แต่ที่ได้ยินเสียงดังกว่าเลยก็คือแมลงนะครับ โอ้ ลมพอมีอยู่นะครับเมื่อกี้ยังไม่มีลมเลย มีลมเริ่มแรงขึ้น โอ้โหอาหารใน วันนี้เยอะเลยนะครับพวก ลูกชิ้นไส้กรอกนะครับ พวกหมูปิ้งนะครับแล้วก็ข้าวนะครับโอ้โห ผมก็จะกินก่อนนะครับตอนนี้ จริงๆไม่ต้องกินข้าวก็กินไม่หมดแล้วนะครับเยอะมาก ถ้ามีข้าวเหนียวด้วยนี่จะสุดยอดกว่านี้นะครับ ฝั่งเขาฝั่งนู้นเนี่ยแสงแดดยังแรงๆอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยแสงแดดตกไปนะครับแล้วก็ส่องไปแค่ฝั่งนู้นนะครับ อร่อยมากนะครับ ไส้กรอกจิ้มน้ำจิ้มเยิ้มๆ กินท่ามกลางพวกเสียงนกนะครับสุดยอดเลย กินข้าวเสร็จสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ เริ่มมืดความมืดก็เริ่มเข้ามานะครับ พวกนกต่างๆก็เริ่มเงียบไปนะครับ ก็จะเป็นพวกแมลงนะครับ แมลงวีแล้วก็แมลงกลางคืนนะครับ ปิ๊กปิ๊กแป๊กแป๊กอะไรอย่างนี้นะครับ พวกนกต่างๆก็กำลังจะเข้านอนกันนะครับ บางชนิดก็ยัง ร้องๆอยู่เตรียมเข้านอนนะครับ บรรยากาศกลางคืนก็จะวังเวงวังเวงหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยไปนอนในป่าหรือว่าตาม อุทยานอะไรไปกางเต็นท์นอนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบกลัวๆนะครับ แต่ผมนี่ ปกติไปแล้วนะครับ <laughs> นอนที่ไหนก็เหมือนกันแล้วนะครับ ไม่กลัวนะครับ พวกผีอะไรนี่ผมไม่กลัวนะครับ ผมกลัวโจรมากกว่านะครับ <laughs> พวกโจรผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะครับ แต่ในป่าส่วนมากจะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็น่ากลัวกว่าทุกที่เลยนะครับ ถ้าเป็นในเมืองนี่เต็มเลยนะครับ โอ้ค่อนข้างเยอะ มีพวกนกฮูกแล้วก็พวกกบเขียดต่างๆร้องเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเงียบๆให้ฟังพวก เสียงธรรมชาตินะครับ เรามาจากข้างล่างห้วยนู่นนะครับ ทั้งนกฮูกทั้งพวกกบเขียดนะครับ กองไฟก็ก่อไม่แรงนะครับก่อเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมส่องรอบๆช่วงกลางคืนให้ดูบ้างนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ พวกฟืนก็ผมก็ไว้พาดไปพาดมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้มันแบบไม่โล่งนะครับถ้าโล่งๆรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปนะครับ แค่เรารู้สึกไปเองนะครับว่าเอ้ยทำไมมันโล่งกว้างจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะมีอะไรมาอยู่กับเราอะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่จริงไม่มีหรอกนะครับเราคิดไปเองนะครับ ตอนนี้ปิดไฟก็มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ไฟสว่างสุดเลย มีมดแดงด้วยนะครับแต่ว่ามีอยู่กิ่งเดียวนะครับกิ่งตรงนั้นนะครับ กิ่งอื่นๆไม่มีนะครับมีอยู่กิ่งเดียว ผมหารังมันนะครับว่ารังมันอยู่ไหนกันแน่ ยังไม่เจอนะครับพรุ่งนี้เช้าถ้า ดูเจอเดี๋ยวจะไปขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับว่า จะขึ้นไปถ่ายได้หรือเปล่านะครับรังมดแดง ตั้งแต่มืดผมก็อยู่บนนี้แล้วนะครับไม่ลงไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะลงไปทำไมนะครับแล้วก็ไม่อยากลงด้วยนะครับไม่สูงนะครับห้างนี้ เป็นห้างเตี้ยๆห้างหนึ่งนะครับ ก็เอาไอ้ผ้าใบมาหนุนหัวนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยค่อยเอามา เป็นหลังคานะครับ แต่เท่าที่ดูฝนอาจจะไม่ตกนะครับในคืนนี้ กลางคืนก็ชิวๆอยู่บนนี้แหละนะครับไม่มีอะไรหรอกนะครับ นอนมาหลายที่หลายนั่นแหละนะครับยังไม่เคยเจอแบบ อะไรมาเรียกใต้ห้างอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่อยากเจอด้วยนะครับ สมัยนี้ผมว่าจริงๆไม่น่ามีแล้วแหละนะครับ ถ้าใครเจอนี่โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่พวกคนที่ ไปนอนป่าอะไรผมว่าไม่มีใครเคยเจอนะครับอะไรแบบนี้นะครับ หรือบางทีอาจจะเจอแต่ว่าอาจจะไม่น่าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าพวกที่ไปนี่ถ้าเจอนี่ปืนลั่นแน่นอนนะครับ <laughs> ลั่นทีนี่ไม่รู้ว่า ตัวที่มาเลี้ยงนี่ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าในสมัยก่อนนู้นผมก็ไม่รู้นะครับแต่สมัยนี้ผมว่าไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเจอเป็นคนน่าจะอาจจะมีนะครับแบบว่าพวกคนไปหาของป่ามาอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเดินผ่านใต้ห้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็อาจจะ แอบเห็นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ทันเรียกอะไรอย่างนี้เขาก็เดินผ่านไปอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะ มีอยู่นะครับแต่ถ้าแบบเป็น แปลงร่างอะไรมาเรียกอยู่ใต้ห้างอะไรอย่างนี้ผมว่าไม่มีนะครับผมว่าเฉยๆนะครับ ความจริงก็ไม่รู้นะครับแต่เท่าที่ผมคิดไม่น่ามีนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงคนตะโกนจากข้างล่างห้วยนู่นนะครับไม่รู้ว่า ใช่เสียงคนหรือเปล่านะครับได้ยินแว่วๆนะครับแต่ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ เขาจะมาหากุ้งหากบหรือว่าอาจจะไม่ใช่เสียงคนนะครับอาจจะเป็นพวกเสียง นกเสียงสัตว์อะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้นะครับได้ยินไม่ชัดดีนะครับได้ยินโอ้โอ้จากข้างล่างนะครับ ฟืนใช้ไม่หมดแน่นอนนะครับเยอะแยะเลยนะครับทางฝั่งด้านนี้ โอ้ ก็ที่นอนก็ปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับมีที่กั้นอะไรเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ก็กั้นด้วยท่อนนี้นะครับฝั่งนี้ก็กลิ้งไปก็ไม่ร่วงนะครับ ฝั่งนู้นผมก็เอาพวกฟืนอะไรมาวางเต็มนะครับแล้วก็กองไฟก็อยู่ทางฝั่งด้านนี้ ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ เช้านี้เหมือนว่าอากาศจะเปลี่ยนไปนะครับ ครึ้มๆแล้วก็รู้สึกว่าพวกละอองฝนจะ ตกน้อยหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่ว่ามันไม่ทะลุมาข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักสว่างๆเนี่ยผมจะส่องฝั่งนู้นให้ดูนะครับรู้สึกว่าจะมีพวกหมอกอะไรค่อนข้างเยอะนะครับในเช้านี้ ตอนนี้ผมก็ปีนมาถึงบน ยอดไม้ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง หาช่องส่องๆไป ตรงอื่นดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ นกอะไรต่างๆก็ร้องเยอะเลยทีเดียวนะครับ นู่นหมอกลงหนามากเลยนะครับไกลๆ แต่ไม่ค่อยมีช่องให้ส่องสักเท่าไหร่นะครับ นี่เลย โอ้โห เป็นต้นมะตึงยางที่ มีพวกกิ่งอะไรค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยแบบว่าปีนมาได้ง่ายนะครับ แต่อย่าทำตามผมเลยนะครับมันอันตราย นู่น หมอกเขาโผล่เลยนะครับไกลๆ ฝนก็ตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเบาๆนะครับแต่ว่าเบามากนะครับ แทบไม่รู้สึกนะครับ มาเหยียบพวกกิ่งอะไรพวกนี้ สูงอยู่นะครับบนนี้10 กว่าเมตรนะครับตรงนี้ ถ้าตรงห้างนั้นก็จะสัก 4-5-6 เมตรแค่นั้นนะครับ เช้านี้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานท้องฟ้าโล่งๆแดดออกๆเช้านี้ ฝนปล่อยๆครึ้มๆมีหมอกนะครับ ท้องฟ้าก็ มีแต่เมฆนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆจนใบไม้ก็เริ่มเปียกแล้วนะครับ เพิ่งตกเมื่อกี้นี้นะครับ ตามพวกที่พักผมเนี่ยมันยังไม่เปียกเลยนะครับ นี่เลย ตอนนี้น้ำเริ่มหยดมาถึงแล้วนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็ยังไม่เปียก โอ้ตอนนี้น้ำก็เดือดปุดๆๆแล้วนะครับ โดยหม้อสนามอันนี้เนี่ยข้อดีของมันคือไอตัวจับนี้เนี่ยมันไม่อมความร้อนนะครับเวลาอยู่ในนี้มันอาจจะร้อนพอเรายกออกมาปุ๊บ แป๊บเดียวนะครับประมาณ5วิ10วิมันก็ไม่ร้อนมากแล้วจับได้แล้วนะครับแต่ถ้าวัสดุที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยอมความร้อนมากนะครับ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับไอหม้อสนามอันนี้ ก่อนหน้านี้ผมใช้ของ ที่ราคาถูกๆนะครับประมาณ 200-300 นะครับมันจะร้อนๆมือแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพังไปแล้วนะครับผมก็เลยซื้อไอ้อันนี้มานะครับ ของญี่ปุ่นนะครับอันนี้ <laughs> เช้านี้ก็กินอะไรร้อนๆแค่นั้นนะครับ ว้าว ผมก็กินอาหารเช้ากันละกันนะครับต้มยำกุ้งนะครับบะหมี่กึ่งต้มยำกุ้ง ผมนี่ชอบบรรยากาศยามเช้าสุดแล้วนะครับพวกนกอะไรต่างๆร้องกันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมเงียบๆสัก20วิให้ฟังเสียงนกละกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกนกเล็กนะครับ นกใหญ่เนี่ยเมื่อกี้นู้นก็ร้องนะครับเป็นนกเขานะครับแล้วก็ไอ้นกอาเห่านะครับ โอ้ย นกต่างๆก็ร้องกันเต็มเลยนะครับ ผมก็จะกระโดดตรงนี้ลงไปเลยนะครับ ไม่รู้ยังเห็นผมอยู่ในเฟรมหรือเปล่า เสียงนกนี่เต็มป่าเลยนะครับชอบมากนะครับช่วงเช้า แต่ช่วงเย็นนี่ไม่ค่อยชอบนะครับมันวังเวงวังเวงนะครับ แต่พอมืดปุ๊บเนี่ยก็ไม่กลัวอะไรละนะครับก็ปกติแล้วนะครับ แต่ช่วงที่กำลังจะมืดสลัวสลัวนั่นนะครับแบบว่าโอ้โหมองอะไรก็ไม่ค่อยชัดอะไรอย่างนี้นะครับ สมัยเด็กๆนี่กลัวแบบ มองไปแล้วเจอตัวอะไรดำๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับ โอ้จะลงได้ไหมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ผมวรวิชจอมโมก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมาโม้เรื่องอะไรอีกนะครับก็สวัสดีครับ